Just get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work. To me, I be work. To me, I be, me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับผมวันนี้ฮะเจอกันเป็นทุกวันอีกแล้วฮะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผม วันนี้บอลเยอะมากเลยครับเริ่มต้นด้วยบิ๊กแมตช์เลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ทางด้านเรือใบสีฟ้าฮะจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลในเวลาทุ่มครึ่งครับคู่นี้น่าสนใจนะสำหรับคอบอลนะครับ ใครที่สนใจนะครับแล้ววันนี้ฮะ เยอะเลยนะครับตารางบอลเราวันนี้บุนเดสลีกาเยอรมันครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านเจอกับมุเซ่ครับบัตนะฮะ แล้วก็เรเวอร์คูเซ่นครับจะออกไปเยือนนกนางนวลครับแรนเดอร์เบเมนนะครับผม ส่วนคู่อื่นๆนะเอซีมิลานก็เปิดบ้านเจอกับทางด้านฟิออเรชิน่าครับบาซ่าไปเยือน ราโยบาเยกาโน่ครับ วันนี้คู่ใหญ่ๆนะครับผม เตะไวมากเลยฮะเอาใจคนนอนไม่ดึกนะครับผมไทยลีกวันนี้มีอะไรบ้างครับ ด้านกระต่ายแก้วครับ บี จี ฮะจะบุกไปเยือนทางด้านฉลามชลชลบุรีสุโขทัยเปิดลัง รับทางด้านของประจวบนะครับแล้วก็เมืองทองครับบุกไปเยือนทางด้านของลำพูนวอริเออร์ครับ คู่ที่น่าสนใจครับวันนี้ผมพาไป ชมเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับวัตฟอร์ดนะครับเป็นพรีเมียร์ชิพอังกฤษครับ ก่อนแข่งแนวเลสเตอร์อยู่อันดับที่หนึ่งครับส่วนผู้มาเยือนอย่างวัตฟอร์ดเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสามนะครับผมคู่นี้เจอกันมาห้านัดหลังสุดครับก็เป็นทางด้านของเลสเตอร์นะที่ทำผลงานได้ดีเลยเดี๋ยวล่าสุดที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นทางด้านเลสเตอร์ครับ บุกอัดทางด้านวัตฟอร์ดไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งครับเล่นในบ้านก็ถล่ม สี่หนึ่ง แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งก็ชนะ สี่สอง ครับมีเกมนัดเดียวครับ ที่ไปเยือนวัตฟอร์ดและเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับนอกนั้นครับเลสเตอร์ก็ชนะ สองศูนย์ นะครับก็กับว่าห้านัดหลังสุดนะครับผม ก็ มีเพียงเสมอนัดเดียวนะครับผมโดยการบุกไป เยือนทางด้านของวัตฟอร์ดนะครับผม ส่วนห้านัดหลังสุดนะเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ชนะติดต่อกันสิบนัดครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับเลสเตอร์ครับ ล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติไปครับก็บุกไปแพ้ด้านมิดเดิลสโบรฮะ หนึ่งศูนย์ ฮะเล่นในบ้านแพ้รีด หนึ่งศูนย์ ครับ สองนัดแล้วครับไร้แต้มครับเสียไปหกแต้มนะครับผมก่อนหน้านั้นก็ชนะควีนปาร์ค สองหนึ่ง ชนะซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ชนะสวอนซี สามหนึ่ง แล้วก็ชนะสโต๊ก สองศูนย์ ครับ วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านอีกแล้วครับ เจอกับทางด้านของวัตฟอร์ดครับ ส่วนผู้มาเยือนฟอร์มเป็นไงบ้างครับ นี่ครับบุกอ่าทอตเทนแฮมไปได้ ห้าศูนย์ ครับ ชนะอ่าเสมอทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ศูนย์ศูนย์ เสมอมิลวอล สองสอง แล้วก็ชนะสวอนซี หนึ่งศูนย์ ชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอด้านคาร์ดิฟนะครับ หนึ่งหนึ่ง สำหรับผู้มาเยือนครับ ฟอร์มก็จะหนักไปทางเสมอนะครับผม น่าสนใจนะฮะเกมคู่นี้ครับ ตารางคะแนนครับเดี๋ยวเราไปว่ากันด้วยเรื่องราคานะฮะเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนสักครู่ครับ เจ้าบ้านอยู่อันดับที่หนึ่งครับ แข่ง สิบหก นัดชนะ สิบสาม ยังไม่เคยเสมอนะครับ แพ้ไป สาม นะครับฤดูกาลนี้ฮะ ยิงไปแล้ว ยี่สิบเก้า ประตูเสียเพียง สิบ ประตูครับ น้อยสุดในลีกครับ แล้วก็มี สามสิบเก้า แต้มครับ เท่ากับอันดับ สอง อย่างอิปสวิชครับ แค่เป็นรองลูกได้เสียนะครับผม ส่วนผู้มาเยือนนะคือวัตฟอร์ดนะอยู่อันดับที่ สิบสาม มี สิบหก ครับ ชนะไป ห้า เสมอ หก แพ้ ห้า ครับ ยิงได้ ยี่สิบสาม ประตูเสีย สิบแปด ครับ มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มครับ ก็คือวันนี้ฮะเลสเตอร์ต้องกลับสู่ฟอร์มแล้วครับ เล่นในบ้านแล้วนะครับผมกลับมาเล่นในบ้านแล้วนะครับ ต้องเอาแล้วครับ หลังจากที่เสียหลักมาสองนัดครับ คู่นี้ให้เฮียปอให้ทางด้านของเลสเตอร์ครับผมฟันธงฮะเลสเตอร์เจอชัยแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับผม อย่าลืมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube ปอมนัส ถนัดแทงนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ